สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ แนวทางฮานอยแม่น้ำหนึ่งวันนี้นะครับทุกท่านนะ เลขเด่นวันนี้นะครับทุกท่าน เลขเด่นฮานอยแม่น้ำหนึ่งนะครับ5นะครับทุกท่านนะ5แล้วก็4นะครับ ฟัน5นะครับทุกท่านนะสำหรับวิ่งรูดนะครับ ฟัน5นะครับสำหรับวิ่งรูด ตัวเน้นนะครับทุกท่านนะ ตัวเน้น54ครับทุกท่านนะ54และ53นะครับทุกท่านนะ54และ53นะครับสำหรับตัวเน้น เราเจาะนะครับทุกท่าน4ชุดนะครับตัวเจาะ ที่43ครับทุกท่านนะ43 49นะครับ59นะครับท่าน93นะครับ มีตัวกันด้วยนะครับทุกท่านนะ ตัวกันนะครับให้ไว้เป็น281นะครับตัวกัน281นะครับทุกท่าน ผมวิเคราะห์ให้นะครับทุกท่านนะแยกให้ไป เทละน้อยนะครับทุกท่านเนาะ มาดูพิเศษก่อนนะครับทุกท่านนะ พิเศษผมฟัน สีให้ครับทุกท่านนะฟันสีเด้อ ตัวนะครับทุกท่านนะ94นะครับทุกท่าน95นะครับ และ93นะครับทุกท่าน ปกตินะครับทุกท่านนะปกติ นะปกตินะครับฟัน5ให้นะครับทุกท่านนะฟัน5นะ ตัวเจาะนะครับทุกท่านนะ35นะครับ34นะครับ และ39นะครับทุกท่านนะ VIP นะครับทุกท่านนะ VIP 1,400ให้แล้วทุกท่านนะ1,400ให้นะ ตัวเจาะนะครับมี43นะครับทุกท่านนะ49นะครับ และ45นะครับทุกท่านนะ ครบทุกตัวแล้วนะครับทุกท่านนะ ผมขออวยพรนะครับให้ FC ทุกท่านนะครับ ถูกหวยรวยๆนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ